นี่ผมได้ซื้อปรอทวัดไข้นะครับแบบดิจิตอลนะครับ ก็ไปซื้อร้านขายยาเมื่อกี้นะครับก็210 บาทนะครับ เป็นของ OMRON นะครับ <coughs> ตัวนี้ ปรอทวัดไข้ดิจิตอลนะครับของรุ่นนี้นี่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้คนขายบอกนะครับ <coughs> จะมีอายุการใช้งาน แบตเตอรี่ภายในนะครับ3 ปีนะครับถ้าเกิดว่าครบ3 ปีเนี่ย มันพลังงานไฟฟ้านะครับ พลังงานแบตเตอรี่ก็จะหมดไปเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ นะมันก็จะมี ปลอกสวมนะครับอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ ก็จะมี ปุ่มเปิดปิดนะครับสวิตช์แล้วก็จะมี ช่องนะครับสำหรับ แสดงตัวเลขนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับก็กด ปุ่มเปิดนะครับ สังเกตเห็นนะครับมันจะมีตัวเลขนะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าขึ้นตัว L แบบนี้นะครับก็ แสดงว่าพร้อมใช้งานนะครับ สามารถที่จะนำไปวัดไข้ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ตอนนี้ผมลองวัดไข้ตัวเองนะครับตอนนี้อุณหภูมิก็ขึ้นนะครับประมาณ 35.1.3 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่ามันจะหยุดที่เท่าไหร่ 35.7 ตอนนี้อุณหภูมินะครับ วัดแล้วยังไม่นิ่งนะครับ 36.1 เดี๋ยวรอต่อไปนะครับ ไม่รู้จะทดสอบใครนะครับก็ทดสอบตัวเองนี่แหละ 36.2 นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้มาขายของให้เขานะครับเพียงแต่ว่าเป็นตัวเลือกครับ ซื้อมาแล้วนะครับก็อยากจะให้เป็นแนวทางนะครับในการ เลือกซื้อของท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นปรอทวัดไข้นะครับแบบตัวเลขนะครับหรือว่าแบบดิจิตอลนะครับ จะมีความสะดวกแล้วก็ความแม่นยำนะครับในการอ่านค่า 36.3 แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมีเสียงเตือนนะครับติดๆแล้วนะครับ ก็ตอนนี้วัดอุณหภูมิร่างกายนะครับได้ 36.4 นะครับ ก็แสดงว่า ไม่มีไข้นะครับ ก็ปกติแล้วจะต้องไม่เกิน 37.5 นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวให้ดูนะครับ ครับ 36.4 นะครับ ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ